ไปต่อครับ เราไปหานางเอกเราต่อบับเขาให้ ไป PK กันทุกคน ไป PK กัน PK กัน เฮ้ย
คุณแม่สั่งสาหร่ายได้นะ
อะไรเนี่ย เปิดมาก็สั่งสาหร่ายเลย
ใครอยากซื้อไปให้พี่แนท20 บาทเท่านั้นทุกคน
ได้ฝากด้วยพี่ชอบกินสาหร่าย
มี เรื่องจริงพี่แนทชอบกินสาหร่ายมาชิตะแต่ของหนูอร่อยกว่าซื้อของหนูก่อน
ได้ข่าวว่าลุงฟ้าจะ PK เหรอ
ใช่
ไอ้หนูพี่ชนะน้องพีทมานะลูก หนูต้อง
<laughs> ไม่รู้ซะแล้วว่าพี่เนี่ยมัน top form มาหลายวันติด เอางี้เดี๋ยวพี่หาเพิ่มมาอีกคนนึงเอามาคู่กันอีกคนนึง
ได้เลย
อ่ะดูดิ นี่ใครจะไอ้นั่นดิ จะได้ขายสาหร่ายเขาด้วย
มาเดี๋ยวพี่
โอ้ยนี่จะรอขายอย่างเดียวเลย รอ PK ก่อน
เออ เดี๋ยวก่อนนะทุกคนฝากด้วยนะครับ ใครจะซื้อสาหร่ายน้องกระติกมาฝากผม ซื้อได้เลย
20 บาทเท่านั้น
แต่ ถ้าใครจะซื้อให้น้องออยไม่ต้องซื้อ เพราะว่าเดี๋ยวผมแบ่งให้น้องออยเอง
เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะเอ่ย
ดี ดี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 นี่หน้าสื่อกระติกดีๆ
ดีจ้าพี่เมย์สวัสดีค่ะพี่คุยสวัสดีค่ะพี่ใหม่สวัสดีครับ
ชนะพีทเหรอ เอามา
สาหร่าย20 บาทอยากซื้อฝากคนไหนไหม
พร้อมไหม
โอ้ยวันนี้เนื้อหอมมากเลย สวัสดีครับ
พี่อยากกินสาหร่ายไหมพี่ออยอยากกินสาหร่ายไหม
คืออะไรอ่ะ
มันขายไม่เลิกเลยดูดิ
ให้คนซื้อได้นะ
อ่
รอ
วันที่7 เอาไว้
า
ก่อน เดี๋ยวค่อยขาย
ให้
อันเท่าไหร่
PK ก่อน
20
มีรสอะไรบ้าง
เมื่อกี้โชว์ข้างหน้าแล้วมันขึ้นโดนแบนอ่ะมีรสดั้งเดิมกับรสปลาหมึก
ไม่ก็มีรถนี่ไง มีรถมีนี่มีรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์อีซูฮอนด้าซูเปอร์โนวานี่
ตับเก่ามากเลย
โอ้ยมาเดี๋ยว PK เราได้ข่าวแพ้เหรอ
โอ้โห เอาใหม่พูดใหม่พูดใหม่
ฮะได้ข่าวแพ้เหรอ
เขา 20,000แต้มอะครับ โอ้โห
น้องออยชนะหรือแพ้
ชนะครับโอ้โห
เอามาเดี๋ยวรอดูว่ารอบนี้ใครจะชนะเดี๋ยวน้องออยคู่
อุ้ย
อุ๊ย
พี่
จับคู่ใครจับคู่ใคร
ใครคู่ใครเนี่ย
ผู้ชายคู่ผู้หญิงผู้หญิงคู่ผู้ชาย
เอาสามเกมไงจะได้ไม่เป็นการสามเกม
เตรียม อ่า
สลับกัน
กระติกคู่พี่ฟ้า เอ้ยกระติกคู่ลุงฟ้า
ฮะ
ได้เอาไงนะให้อ่ะมาโอเอาไง
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
จะสู้ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมถามช่องผมก่อนทุกคนให้ผมคู่กับใคร
อ่า
คู่กับหนูทุกคนคู่กับหนู
คือหนู
ใจ รอสักวันเธอรู้ว่าฉันมันรักแต่เธอเท่านั้นรักฉันไม่เคยให้ใคร
โอเค มา ตอนนี้มีชื่อน้องออยขึ้นมา
เธอพอจะเห็นบ้างไหมว่ามีใครที่รักเธอ
30 คูณ30 ชื่อน้องออย
รักเธอไม่ว่าจะนานแค่ไหน
แล้วแต่
คนไทยคู่ก่อน
แค่มอง
แล้วแต่เลย
ตาอยากให้มองด้วยหัวใจแล้วเธอ
ฝั่งนี้แพ้ เห็น
พร้อม
ก็คงจะพอรู้ใจ
หนึ่ง
อยากให้เธอเห็นสัก
สองสาม ลุยน้องออยต้องทำได้
หุยฉินจ้า
อุ้ย
ทุกคนครับผมยังไม่ได้ของขวัญเลยสักชิ้นเดียวทุกคนใส่มาเลย
โอ้โห
โอ้โห
ปล่อยปะปล่อยปะ
ไม่ได้ของขวัญเลยสักชิ้นเดียว
จอยละ เห็นของเราก็ปล่อยจอยแล้ว
แล้วติ๊ก เอ็งทำหน้าดีใจหน่อยดิวะอยู่กับข้าน่ะเอ็งดีใจหน่อยวะ
นะคะทุกคนใครที่ รอของขวัญจะส่งมาเลยครับ
ให้มาเลยเลยทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นคูณแล้วเราใส่กันให้ยับเลยนะให้มาก่อนเลยให้มาก่อนเลยก็นำมาเลยทุกคนเปล่าพี่
กติ๊กนอนเลยติ๊กนอนเลยติ๊กนอน
อุ้ยพีทมันมั่นใจ
มาม่ารอเลยน่ะ
เออไม่ใช่นอนเลยหมอบหมอบเลยหมอบแล้ว
มาทุกคน
มาสามเกมนะสามเกมนะสามเกมนะ
ใครที่อ้อนของขวัญได้ส่งให้หนูได้นะคะ
ไปจอด
สวัสดีครับสวัสดีคนครับ
เห็นคู่นี้แล้วชิวเลย
คิวเราชิวอยู่แล้วเราชิวๆอยู่แล้วติ๊กเราไม่ต้องเครียด
สวัสดีครับผม
เราไม่ต้องเครียดอยู่แล้ว
เห็นคู่นี้แล้วชิวเลย
มา พีทนี่เขาสายปาดนะเขาใส่ชื่อแล้วเขารอปาดแบบสุดท้ายส่งนวมแล้วนวมอยู่ที่ใครแต่อยู่ที่ นวมไปหาใครไม่ขึ้นนวม
ทุกคน ถ้ามีโนมห้ามส่งดอกกุหลาบนะเดี๋ยวโมคะนะ
ครับ อันนี้เป็นไงเขาเป็นเกมด้วยเป็นงานด้วยห้ามส่งกุหลาบด้วยเป็นไง
นี่ กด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 
เขามีใช้นวมกันด้วยเหรอเดี๋ยวนี้
แม่ส่งแม่ไม่นวมไม่ขึ้นแม่นวมไปไหนไม่รู้
คนทำไมของหนูเงียบจังล่ะสวัสดีทุกท่านนะคะตอน
ขอบคุณครับขอบคุณกุหลาบด้วยครับ
สาหร่าย 20 บาทฝากศิลป
คุณอะไรครับ
ได้นะ
คุณภูพัฒน์คุณกิฟซังขอบคุณครับ
คนกำลังเยอะสาหร่ายหนูสั่ง
น้องเคี้ยวกุดไปไหนแล้วน้องเคี้ยวกุดพี่ออยมาแล้วน้องเคี้ยวกุด
inbox หาหนูได้ค่ะ
โอ้โหขายเอ้า
ครับ
challenge ความเร็ว
หาในความแนวทุกคน
เฮ้ย challenge ของหนูได้ปะวะ
มาแล้วความเร็วคูณ2มาแล้ว
พี่กิ๊ฟเติมเหรียญเริ่มกิ๊ฟโอ้โหนั่งแกะข้าวโพดอยู่ไม่ได้เติม
เอาทุกคนมาความเร็วคูณ2มาแล้วเป้าหมายในทีมครบ850แต้มขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนให้มาเลยทุกคนให้มาเลยให้ครบ 850น้องออยน้องออยให้คนส่งมาขอบคุณครับ
ทุกคนให้มาเลยค่ะ ให้มาเลยค่ะหนูอยากเจอ universe ค่ะ
เงียบมากช่องหนูเงียบมาก
โอ้ยขอบคุณครับบรรลุเป้าหมายแล้วคูณ2เลยเอาเลย
เอ๊ะ ขอบคุณ
เอาเลยเอาเลยคูณ2เลยคูณ2เลยให้เอาเลยคูณ2ให้มาให้มาเดี๋ยวเร็วเร็วเร็วคูณ2จะเริ่มต้นในไม่ช้าพร้อมนะ
ค่ะ ใครอยากรู้อะไรมาให้ universe ช่องหนูค่ะ
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะพร้อมแล้ว
เฮ้ยอันนี้มันขายข่าวแล้ว
อะไรอ่ะ เอ้าคูณ2จะเริ่มต้นในไม่ช้าเตรียมตัวนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องกระติกแจ๋ว
ขอบคุณ
อุ้ยกระติกใครให้อ่ะ
ไม่ขึ้นเยอะพี่เมย์พี่เอ
ยัง challenge
เอ้าคูณ2เริ่มนะทุกคนมาเลยครับคูณ2เริ่มน้องออยเอาหน่อยน้องออยเอาหน่อย
พี่เมย์
ไม่มีเลยเงียบมากช่องนี้เงียบมาก
ขอบคุณนะพีท
เร็วๆคูณ2คูณ2คูณ 2มา
ครับ
ทำไมเราสองคนเงียบกันจัง
แล้วใครจะไปสู้อ่ะดูดินี่ก็กดเล่นๆนะ
โอ้
อุ้ย
เนี่ย
เห
ก็ติด 3,000
<laughs> พี่เมย์ขอบคุณค่ะพี่เมย์
เฮ้ยกระติกสู้เหรอ
เร็วเร็วเร็วคูณสองเหลือ
โอ้ยคนไปช่วยกระติก
โอ
9 วิ
้กระติก
บานเลย
อุ้ย
สู้ก็มาดีกว่า
คนไปช่วยกระติกบานเลย
พี่เมย์ขอบคุณค่ะใครอยากรู้อะไรขอ universe นะคะ
โอ้ยคนช่วยกระติกบานเลยอะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณพี่ดาวค่ะ คุณช่วยกระติกบานเลย
กระติกแก่ว่าเอ็งแก่ว่ากระติกเอ็งโคตรเฟี้ยวเลยกระติก กระติกเอ็งก็ของแท้ว่ะ
ขอบคุณค่ะว่าอะไรอ่ะอุ๊ยพี่เมย์ขอบคุณ
กระติกเอ็งมันเอาเรื่องว่ะ
ค่ะ
น้องออยไม่มีใครช่วยเลยน้องออย
กระติกกระติก
เนี่ยเขาช่วยหนูเลยนะเขาหลัก
ขอบคุณค่ะ
เออ
อุ้ยเขาหลักแชร์กันหมดเลยทุกคน
ไม่ใช่เขาบอกว่าอะไรเขาบอกกติกขายข้าวไปช่วยเลย ไปเชื่ออะไรมัน ไปเชื่ออะไร
กระติกขายข้าว
เออ
กติก
เรียกว่ากระติกข่าว
ไปเชื่ออะไร
ทุกคนอย่าหลงกลมันนะ
ขอบคุณครับพี่ทอง
ทุกคนอย่าหลงกล
กระติกขายข้าวเหรอ
เนี่ย ฉันเนี่ยแอบถ่าย moment ของพวกเธอไว้หลายอันแต่ฉันแค่ยังไม่ได้ลง
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่
พี่ทองพี่
คนรอหนูตัดคลิปลงก่อน
อ๋อพี่ทอง ไปอยู่กับพีทแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับคุณ
โอ้ย เขาหลักแชร์กันหมดเลยอะทุกคน
ยายน้องใบครับ
ทุกคนรอหนูตัดคลิปลงก่อน
อันนี้
นี่เป็นไง
เออกระติกบอกว่าถ้าใครอยากดูก่อน
เป็นไง
inbox มาแล้วส่งของขวัญ เดี๋ยวส่งให้คนที่
ไม่ใช่
ส่งของขวัญให้
กติกไม่ได้ขายข้าวแต่กติกจะขายสาหร่าย
อ๋อ
ทุกคนหลงกลกระติกนะทุกคนรู้ตัวเปล่า
อุ้ย
เออกระติกมันขายสาหร่ายบางหน้าจริงๆแล้วอะ
ขอบคุณครับยายน้องใบขอบคุณครับขอบคุณยายน้องใบนะครับ
ใครทักว่าซื้อโดนแน่
ขอบคุณครับคุณยายน้องใบครับ
ทุกคนเรามีนวมมั้ยใครมีนวมมั้งอะ มีนวมไหม
ช่วงเวลา พักโฆษณาสักครู่ค่ะสาหร่ายใครอยากค่ะสั่งให้พี่พีทพี่ออยพี่แนทนะคะ20 บาท20 บาทเท่านั้นค่ะ inbox มาได้นะคะ
เอ
อืม
สั่งให้ทุกท่านได้เลยนะคะพี่เจเปิงบางเขาก็ชอบกินนะคะ
พี่เจเปิงมา
อ่ะเหรอ
เออรู้เปล่าอันนี้กติกาที่เขามาขายของใช่ป่ะเพราะว่าอะไรป่ะให้คนดูแบบเพลินๆเนี่ยจะได้ไม่ส่งของขวัญเนี่ยหมดเวลาแล้ว
พอแล้วชนะค่ะ
เย้
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่
คุณยายน้องใบครับ
ติดตามนะคะ
น้องออย
ขอบคุณพี่ทองนะ
น้องออยไม่ช่วยอะไรพี่เลย
พี่เมย์น่ารักมากเลยพี่เมย์ส่ง
หนูก็ไม่รู้หนูงงมากเหมือนกัน
กติกมันพูดให้เรางงให้มึนไงให้มึนไงแล้วก็เป็นเทคนิค
เนี่ยกติกว่ากติกผู้ขายข้าวมันเป็นคนอย่างนี้ว่ากติกเป็นคนที่ขายได้มากนะ
หนูงงมากเหมือนกัน
การตลาด
การตลาดการตลาด
การตลาดมาเกมต่อไป
เขาบอกว่าใคร
อ่า
2 ใน 3
แพ้เต้น เฮ้ยหนูชนะเหรอเนี่ย
one
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
two
เราต้องย้ายถ้าเราฟังกันนี่
อ๋อสลับฝั่งโอเค
ใช่ใช่ เวียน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 
เวียนเวียน
เออเขาบอกว่าช่องนี้เหรียญหมดแล้วครับ ช่วยน้อง
ใครแพ้เต้นครับ
นี่นี่นี่ไป
โอเค
โอ้พี่พีทอย่างนี้เขาก็คูณสองกันเลยดิ
แล้วทำยังไงอ่ะจะทำยังไงอ่ะ เราอย่าไปกลัวพี่ออย
โอเคทุกคนเราไม่หลงทุกคนมา
พี่ออยมีอะไรขายบ้างตอนเนี้ย
ทุกคนคะ
พี่ออยมีอะไรขายไหม
ติดเอาให้ชนะเว้ยเดี๋ยวหาสาลายให้10 ซองเลยเว้ยพอเลย
พี่ออยมีอะไรขายไหมตอนนี้
หนึ่ง
ขายอะไรเนี่ย
เพิ่งแกะข้าวโพดเสร็จกำลังออกไปข้างนอกค่ะ
อันนี้ เราจะสู้ไหวไหมทุกคน
ใช่ทุกคนสู้เขา
พี่ๆทุกคนค่ะ
เห็นตัวเองแล้วนึกถึงพี่แจ็คในคืนนั้นเลยเหมือนอย่างนี้เลย
เป็นไงเป็นไงพี่แจ๊คคือ
เหมือนอย่างเงี้ย
ช่วยสนับสนุนนะคะ
ทุกคนต้อง ฟังพี่ออยนะครับต้องช่วยพี่ออยด้วยนะครับเพราะว่าอย่าให้เต้าอ้วนของเราแพ้นะครับขอพลังเต้าอ้วนนะฮะ
อ่า
นี
ขอ่พลังเต้าอ้วนนะครับผม
ให้หนู
เอ้ยเอางี้เดี๋ยวขอเอาอีก
เฮ้ย
user หนึ่งไปเปเต้าอ้วนดีกว่า
นี่ ทุกคนดูดิป๊าขอแบบว่าป๊าป๊าเขายังจะมาเปย์เลยอ่ะ daddy อ่ะ
อะไรเอ่ย
เราต้องมาช่วยกันนะช่วยเต้าอ้วนด้วยนะทุกคน
เอาทุกคนพร้อมนะ challenge จะขึ้นแล้วนะ
อยากให้เต้าอ้วนชนะ
challenge
daddy ก็ช่วยกันเปย์เต้าอ้วนนะ
เอา challenge ขึ้นแล้วทุกคนครับให้ของขวัญมาเลยให้มาเลย
โอ้โห
ทุกคน
38 คน
38 คน
38คนให้ของขวัญมาให้อะไรมาก็ได้เร็วเร็วเร็ว
ส่งมาเลย 38คนทุกคนขอคนละหนึ่งชิ้น 38 คนคนละหนึ่งชิ้น
38 คนให้ของขวัญเลยมาดอกไม้ดอกไม้คนละดอก
ฝาก challenge นะครับผมทุกคนฝาก
38 คนคนละหนึ่ง
challenge นะครับ
ดอกไม้คนละดอกดอกไม้คนละดอกเร็ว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 
38 คนคนละหนึ่งชิ้น
ค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
มาช่วยเต้าอ้วนกันหน่อยนะทุกคน
คนละดอกคนละดอก
ช่วย
นี่
เร็ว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 
หน่อยมาช่วยหน่อย
ดอกกุหลาบคือดอกก็ดีใจแล้วค่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมา
มาช่วยหน่อยค่
ถ้าจะ
ช่วยหน่อย
ะ
สั่งทางไหนคะทุกคน
เออบรรลุแล้ว
โอ้โหบรรลุด้วย
ทัก
ว่าของเราไม่บรรลุอ่ะ
ได้เลยค่ะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
ถ้าจะสั่งทักทางช่องหนูได้เลยนะคะพี่ขอ
ขอบคุณครับ ยายน้องใบรอแป๊บนึงนะครับรอเอาคูณสองเริ่มแล้วครับคูณสองให้มาเลยให้อะไรก็ได้คูณสองหมดเลย
เมื่อกี้เราได้พี่ทองได้การ์ดไหมเราต้องเอาตัวมาสู้แล้วทีเนี้ย
เดี๋ยวหนูลองพี่ เผื่อหนูทักไป
เออกระติกแล้ว
โอ้มาแก้ว
หนูคืออะไรอ่ะอันนี้คือเขาเรียกอะไรอ่ะ
ปล่อยจอยโอเคครับ
โอ้ยกระติก
อ๋อแว่นตา
พลังหมดครับโอเคครับเราชนะตาเดียวเราพอแล้วเราจะ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
พี่พีชช่องเราน่าจะเหรียญหมด
ขอบคุณครับ
ครับพี่ เราเล่นกันไปแล้วไงเรา
ขอบคุณครับ
ใช
เล่นกันสองคน่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณยายน้องใบครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคไม่มีใครรักเต้าอ้วนเลยเหรอ
ไม่มีใครเอาหนูเลยพี่
ไอ้เต้า
อืม
พีช
โอ้ยเต้าอ้วนนะส่งนวมมาเลยแม่ส่งนวมมาเลยครับแม่
จ๋า
เอานวมอีกด้วย
สมรส ส่งนวมมาเลยฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะทุกคน
เต้าอ้วนเดี๋ยวหน่อยนะช่วงนี้ไม่มีใครรักเราแล้วนะเต้าอ้วนอ่ะ
โอ้ยเต้าอ้วนน่าสงสารขอบคุณครับคุณยายน้องใบครับ
มีอีกช่องทางหนึ่งนะคะทุกคนรับหิ้วปูกับเอนะคะใครอยากไปฝาก
อะไรเฮ้ย
ไม่รับไม่อนุญาตค่ะเพราะรถฉันเต็มค่ะ
มี
รับหิ้วขนมปูกับเอด้วยนะคะพี่
พี่คนหนึ่งบอกว่าเอางี้ เดี๋ยวถ้าจบแมตช์นี้เนี่ยเขาบอกว่าแมตช์ต่อไปขอให้เต้ากระติกอยู่กับเต้าอ้วน
ใช่ใช่ใช่
ชายชายหญิงหญิงลุยแม่เสารถมาครับขอบคุณครับขอบคุณรถไฟครับผมขอบคุณครับนี่
กันฟัง โอเค พี่ออยเราไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆอยู่เฉย
ส่งนวมแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ส่งนวมแล้วทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ มันแปลกนะ
เพราะดอกกุหลาบไงจ๊ะถ้าส่งดอกกุหลาบนวมจะหมดสิทธิ์จ้า
รวม
อ๋อ
ไม่เขายังไม่เปิดมาเลย
ทุกคน อืม
คือมันมีนวมแล้วมันจะได้อะไรอ่ะ
คูณห้า
มันจะคูณห้า
ทำไมเราไม่รู้อ่ะ
รู้ไว้ <laughs> รู้ไว้
ของขวัญยังไม่รู้เลยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
แล้วถามว่าชุดสีเขียวเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะชุดเสร็จแล้วค่ะ
อ๋ออย่าส่งกุหลาบทุกคนไม่งั้นโนไปใช้ไม่ได้เอางี้นิ่งๆเลย
พี่ก็บอกว่าใครแพ้ได้นอนโรงแรมเดิม ไม่
<laughs>
ไม่
ไม่เปลี่ยนอะไรเหรอ
ไปไหนเดี๋ยวให้นอน
ทุกคนช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะทุกคนครับ
พี่ออยไม่น่าจะไม่มีอะไรช่วยเราได้หรอก <laughs>
แล้วเกทับหมดตัวไปแล้วไง
ขอให้เต้าอ้วนหน่อยได้ไหมครับผมให้มันแต้มมันตูตีกันหน่อยได้ไหมครับอันนี้มัน
โทรศัพท์อีกเครื่องไปไหนวะ
ไอ้ยันนะ
ไม่ทันมั่งอาจจะทันมั่ง
เออแต่พีทพี่ว่ารอบหน้าเราเตรียมตัวแพ้กันได้เลย
<laughs> ครับผม อ๋อเขาเก็บไว้รอบหน้าใช่ไหม
ใช่เรารู้ทรงอยู่
เขาเก็บไว้ถล่มเรา
มีพี่เขาขอ สักครู่ทุกคนนะคะสั่งได้ค่ะสาลาย20 บาท ระหว่างพักเบรกนะคะพักเบรก
พักเบรก
เบรก
อุ้ยยายน้องใบบุญขอบคุณครับ
เอามาแล้ว
ขอบคุณครับอ๋อ
ขอบคุณดำน้ำดูปลาวาฬครับ
ขอบคุณประ
นี่น้องออยพี่ตู
ขอบคุณครับ
วาน
ขอบคุณครับแต่ก็ยังสู้เขาไม่ได้อยู่ดี
ขอฉลามหัวค้อนหน่อยค่ะ
สวัสดีพี่เบนซ์ครับผม นี่แม่สาวรถเขียนว่าลูกออยแม่ขอโทษแม่ต้องอยู่ข้างลูกชายก่อนจ้า
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณครับ
คือตาหน้านี้ไม่อยู่แน่ <laughs> ตาหน้าไม่อยู่แน่
ขอบคุณพี่เจนนี่
เอาพูดแบบเนี้ย
พี่เจนนี่ครับขอบคุณพี่เจนนี่
เออพี่เดชไทยขอบคุณค่ะอุ้ย
ขอบคุณครับ
คุณดาวขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณน้องใบบุญขอบคุณ
เย้
มารอบสุดท้าย แต่ถ้าแพ้รอบนี้
จัดไป
ใครแพ้เต้น
จัดมา
แพ้
เต้นเพลงอะไร
ใช่ใช่ เต้นเพลงอะไร
ส่งให้น้องออยไปได้
ไอ
เต้น
เอา
เพลงเนี้ย
เพลงอะไร
เพลงอะไรเดี๋ยวผมเปิดให้
ไอเพลงที่พี่เต้นเมื่อวานอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงเนี้ย
อะไรอ่ะ
ทำงานไม่สมัยนะ
เออ
มันชื่อเพลงว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่เปิดให้ไม่ต้องห่วง
อ่า
โอเคไปรับ รอบนี้ใครแพ้เต้นชายชายหญิงหญิงลุย
อ่ะ
มา
พลัง
มาช่วยน้องออยแต่ไม่ทัน
สาหร่าย
ขอพลังจากข้าบาเล่
มาเลย
ความอบอุ่นจากแสงอาทิตย์ช่วยเราด้วย
มาช่วยพวกหนูกันเ
มาครับ
มาช่วยกันเนี่
ลย
มาช่วยหน่อยแล้วมาช่วยหน่อยแล
ย
ช่วย้น้องหน่อยนะ
ว ช่วยเราหน่อยนะ
เราอยู่ เรามีพลังกับ แดดดีนะครับ
นี่เขาบอกสาหร่ายสั่งหนูได้นะจ๊ะ
ทุกคน มาช่วยหน่อยมึงเลิกขายก่อนได้ไหมติ๊ก
ไม่พี่เขาถามมาพี่เขาถาม
ขอโทษขอโทษ
แฟร์ดีแฟร์ดีใช่ครับ
สั่งให้
หมู
เรา
เฮ้ย
ทีมช่วยพี่ออยหน่อย
วน
นะคะ
เร็วเร็วเร็วมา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 
ขอบคุณค่ะ
ใครอยู่ยายน้องใบบุญครับขอเลยครับยายน้องใบบุญมาเลยครับ
หนูอ่านชื่อไม่ทันแต่หนูขอบคุณของขวัญทุกคนที่ให้หนูนะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เพื่อนน้อง ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่เล็กเล่นนะคะ inbox ไปแล้วค่ะเดี๋ยวหนูลงไลฟ์แล้วหนูไปตอบนะคะ
ขอบคุณ
มาแล้ว
ออยตรงอะไรอ่ะ
มาแล้วอย่าน้องไปบุญนะไงพี่ชาย
ขอบคุณคุณยายค่ะ
น้องออยดีมากน้องออย
มาเลยนั่นไงเขามานู่นแล้ว
เอ้าไม่ให้มานี่
นี่ทุกคนถ้าอยากรู้ว่าผู้ชายเขาเต้น
พี่ชายเรียกผิดท้องอ่ะ
มาเปย์ช่องพวกเราค่ะ
ขอบคุณปาวานนะคะ
แม่ สับปะรดรอบนี้แม่อยู่กับหนูก่อน
แม่จ๋า
พี่เดียว
มาช่วยหนูหน่อยจ้าหนูโดนทำร้ายมาสองรอบแล้วจ้า
อย่าให้แดดดีของเราแพ้นะครับทุกคน
คนนี้ติด ไม่
หนูมาสองรอบแล้วจ้าหนูโดนเขารังแกจ้า
ขอบคุณพี่เม็ดนุ่น
พี่น้ำตาลเอาไงดีผู้ชายเต้นไม่เอาพี่วินนี่
จ้า จ้า
เอาอะไร
พี่เจนนี่พี่เจนนี่ขอหน่อยพี่เจนนี่พี่เจนนี่เมื่อกี้ยังให้อยู่เลย
พี่ใหม่อยากให้อะไรหนูหนูได้หมดเลยเพราะว่าหนูจะดูฝั่งนั้นเต้นพี่ใหม่อยากให้อะไรหนู
พี่ MTB ไม่เอาไม่เอาหนูเต้นไม่เอาหนูเต้น
สู้
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ให้ผู้หญิงเต้นบ้าง
สู้สู้
วันนี้แดดดีต้องหน้าขาวนะพี่เม็ดนุ่นบอก
สู้ เมื่อกี้ชวนมาเป็น
ไม่ใช่สิก็บอกเต้นไงขอเต้นพิวๆนั้นลูก
อ๋อครับ
เฮ้ยเขาแกล้ง
อยากเห็น เต้นอยากเห็นได้ดีเต้นมาห้องพวกหนูค่ะ
กันหมดเลย
ขอบคุณค่ะ
อยากเห็นแดดดีเต้นมาช่องพวกหนูนะจ๊ะเฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ใหม่ค่ะ
เอ้า
โอ้1,100หรอ
โอ้ของขวัญต้องถึง 1,100 ถึงจะได้คูณ2
ส่งดอกกุหลาบมาจ้ะ
ค่ะ
คุณยายคุณยายขอบคุณครับ
เอาเดี๋ยวยายกลับมานี่
ขอบคุณครับ
ยายมานี่ <laughs> ยายจ๋า
คุณยายขอบคุณน้องใหม่ครับ
ขอบคุณมาลาครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาลา
ใครยัง
แล้วจะหมดเวลาแล้วใส่มาเลยทำมาเลย
ครับพี่ทอง
เล่นเร็วจัง
ไม่จะโอ้ยไม่อ๋อมันรู้ด้วย
ขอบคุณช่องใจที่ AN นะ
พลังเรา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 ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยมาเนยมาเนย
เออ ของ เราจะขึ้น นี่ของเราคูณ2 มาแล้ว
รอบนี้คือ
ลุยครับพี่ชายลุยลุยเดี๋ยวเปิดนวมเดี๋ยวเปิดนวม
รู้ครับน้องชาย
ลุยเลยครับคูณสองแล้ว
สู้
แม่เปิดดูเลยแม่
ทุกคน
ลุยลุยคุณสองครับตอนนี้สู้กันหน่อยเร็ว
ทุกคน แบบนี้แมตช์สุดท้ายทุกคนใส่มาเลยเต็มที่แมตช์
มา
มาเลยมา
ลุยลุย
สุดท้าย
เลยมาเลยมาเลยพี่เจนนี่มาเลยพี่
ลุย
ใส่มาเลย
เจนนี่มาเลยพี่เจนนี่มาเลย
คุณสองคุณ
เลยค่ะ
มาเลยพี่เจนนี่มา
สอง
เอ้ยขอบคุณค่ะ
คูณ2 คูณ 2คูณ 2
ขอบคุณคุณสอง
ทุกคนใส่มาเลยเต็มที่แมตช์นี้แมตช์สุดท้ายทุกคนใส่มาเลย
อ๋อขอบคุณ
แมตช์สุดท้าย
อะไรอ่ะ
พี่พีชอะไรอ่ะ
พี่มันได้อะไรอ่ะ ทุกคนอีกห้าอีกสี่ คูณสองนะทุกคนส่งชิ้น
ขอบคุณครับคุณแม่สองรถครับขอบคุณ
โอ้
ใหญ่นะ
ครับ
โหมา
ชิ้นใหญ่นะ
อุ้ยขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
คูณ
ครับ
ครับ
สอง
ยืนเหม่อเลยอ่ะ
ขอบคุณครับเปิดนวมมาแล้ว
เขาก็ นี่นี่
อุ้ยได้รวม
โดนทุบโดนทุบ
นี่นี่
มา
โดนทุบ
นี่
โอ้โดนทุบโดนทุบไปเลยโดนทุบไปเลยขอบคุณครับพี่ทอง
พี่เจนนี่พี่เจนนี่ขอของขวัญหน่อย
ชูมือขึ้น
คืออะไรอ่ะมันคืออะไรทำไมหนูไม่รู้จักอ่ะ
ทุกคน
หงอยหงอยดิหงอยหงอย
คนใส่ค่ะ
ไปตายงอย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เจนนี่ครับขอบคุณพี่เจนนี่ครับ
มันสะเทือนใจ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ ครับ
บ
เดี๋ยวเราไปปาดหน้าเอานะทุกคนนะ
คุณศักดิ์ชัยบารมีคะคุณพ่อคะ
อุ้ยมีปาดหน้าด้วย
น้อยน้อย
อุ้ยเขา 4,000แล้ว
ขอ universe หน่อย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
มาแล้วทุกคน
แม่ขอโทษ
ขอบคุณแชทที่แรงค่ะ
แม่สับปะรดจัดมาเลยแม่
ขอบคุณคุณยายใบบุญค่ะ ขอบคุณคุณยายครับต่ออยโดนอีกแล้วช่อย
อืม
แล้วก็บอกว่ารัก แต่ก็
ใครชนะหน้า
อืม
ทำร้ายกัน
ขาวเอางี้ดีกว่าใครชนะหน้าขาว
ไม่เกี่ยวอย่า
อยากโตมาบุญ
เปลี่ยนอย่าเปลี่ยนกฎอย่า
นะ
อะไรคนแพ้หน้าขาวด้วยเหรอหน้าขาวแล้วก็เต้นด้วย
เปลี่ยนกฎ
ค่ะพี่ปองครับ
ไม่จาก พี่ทำดีที่สุดแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวจะ 30 วิสุดท้ายนะทุกคนนะ
ใช่ พี่พีเขาได้อะไรทำไมเขาถึง
ทุกคน
ทุกคนเดี๋ยวเขาจะปาดนะใส่มาเลยใส่มาเลยใส่มาเลยผมเปิดดนตรีรอแล้ว
ทุกคนใส่มาเลยครับทุกคนครับทุกคนใส่มาเลยนะ คนทุกคน ทุกคน เงียบจัง
เอาสิเอาสินี่เรากำลังดู เรากำลังเลย
เงียบจัง
ขอบคุณค่ะ
ว่า แล้วทุกคนรอปาดอยู่แน่ๆเลย
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยเป้าหมายสำเร็จ
ได้กันอ่ะ
ปังมาก
อุ้ย10 วิแล้วทุกคน
10 วิ10มีใครจะปาดปิดท้ายปะมีใครปาดปิดท้ายไหม เอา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 
ทำไมเงียบกันจัง
เตะ ลุกเลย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 
อะไรเอ่ย
เนี่ยเพลงเนี้ยเพลงเนี้ย
เย้ขอบคุณครับพี่ทอง
เพลงเนี้ยเพลงเนี้ย
เต้นยังไงอ่ะ
เต้นอย่างนี้นะ แต่แบบเนี้ยแบบเนี้ยมันเบาไปน้องน้องต้องเต้นกันแบบนี้
จะไปไหน
โอ้
โอเคก็ติดตามใหม่ด้วยครับขอบคุณพี่ทองครับ
นิดนิดนิดเอามาเร็ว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 แพ้คนแพ้ก่อนเร็ว
MVP
คนชนะ twerk ให้ดูค่ะพี่เขาบอก
พี่แนท
ครับ
เจ้าอีฟเข้ามาบอกว่า ช่วงนี้เจ้าอีฟบอกว่าช่วงนี้ตอตอเต้นไม่ได้เดี๋ยวโดนปิดกั้น
อันนี
อ๋อ้นี่อย่าแผนสูง
แล้วอยู่
อย่าแผน
ต้องอีฟต้องอีฟ
เป็น
พี่ก็ได้แค่อย่างนี้ไง
อีฟอีฟอีฟต้องไออ่ะ
อย่าแผนสูงอย่าแผนสูงจะชวนมาเล่นที่ชนะอยู่ไม่ยอมมา
<laughs> นี่ผมว่าเอาเพลงนี้ดีกว่าทุกคนเล่นเป็นอยู่แล้ว
อ่า
พี่เขารู้
ผู้บ่าวบัวใหญ่ลืมหูดสิบปะนี่ลืมหูดสิบ
ลุกเลยลุกเลย
โอ้ยลุกลุก
กระติกลุกด้วย
เถิดเลยน้องออยลุกก่อนพี่
อุ้ยเดี๋ยวก็ตั้งกล้องก่อน
แต่งตัวมาดแม หุ่นปานดาราโคแต่งตัวมาแม่
กระติกลุกเลย
พีทเอาใหม่พีทเอาใหม่ย้อนใหม่ย้อนใหม่
หุ่นปานดาราโคสิบ่หูตาชอบ
เอาไหมเหรอ
แท้นออาย
อ่ะท่อนสองก็ได้ท่อนสองท่อนสอง
โอเค
สั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอาย
เออเออ เออ
ไม่เอา
ตอนบ่นำ
อัด
ท่อนแรกเอาใหม่เอาใหม่
ผู้สาวกางเกงในสี
อัดไปอัด
คือเป็นหายแท้นอ โอ้ อีหลีล่ะโอ้โอ้ละนา
ไปหู้หยังฮอดสีเขา
สีขาวเชอรี่ด้วย กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสไตล์รุ่นเปิดหน้าต่างมาพอคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอโอ้พวกคนรูปหล่อ
เต้นเต้น
ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ โอ้ละนา
อ้าย ดีแล้วคอยพูดอยู่ เยอะ
โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้
เพลงเบอร์
โอ้ละนา ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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 
นั่นน่ะ
โอ้โหข้างหลัง โอ้โหเซ็กซี่มาก
มาแล้ว
สิบจะได้ฮัท
<laughs>
รูด
นะคะนี้
เย
เย้
ปรบมือ
้
ไม่เป็น
เก่งมา
แจ๋ว
ก
เขาบอกว่าพี่แน
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แล้วโปะมัมมัมมัม
ทเต้นให้ดูหน่อย
ฮะ
มัมกู๊ดบอย
พี่แนทเต้นให้ดูหน่อย
พอกระติก
เต้นเต้นเต้นอะไร
เนี่ยเขาบอก
เต้นมันหนูสบายมาก
เต้นเต้นเพลงอะไร
โอ้ยพี่ก้องภพบทำไมเพิ่งมาเพลงเมื่อกี้
พี่คงพบมา
อ่ะพีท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 ลุกขึ้นเปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลง
เอาเพลงอะไร
ดูสภาพหัวดูดิ
เอาเพลงเมื่อกี้เอาเมื่อกี้
เดี๋ยวมัดผมใหม่ก่อน
เพิ่งแกล้ง
เอาเพลงลูลูทิปเนาะ
เออ
เต้นอะไร หนูมันก็แดนเซอร์เก่าอยู่แล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ผู้บ่าวบัวใหญ่ลืม
แล้วเราก็เต้นได้เป็นซะด้วย
หูสิบ
เขาบอกว่า twerk ให้ดูหน่อย
เบิ่งดีๆนะผู้ใด
นี่
นี่ได้ step ด้วยได้ step ด้วย
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโค
โอ้ยพี่ฟิล์มสวัสดีคร
บ่หูตาชอับคือคักแท้นออาย
บ พี่ขอบคุณครับ
สั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาว
ไอหมูอยากเข้า หมูอยากเข้า
สั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ อีหลีล่ะโอ้โอ้ละนา
เขาบอกว่าเต้นทั้งหมดเลย
ไปหู้หยังฮอดสีเขา
สีขาวเชอรี่ด้วย กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใจแบบสไตล์รุ่นเปิดหน้าต่างมาพอคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอก
เฮ้ย ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
คงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอกโอ้พวกคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวส
ขอบคุณของขวัญนะคะขอบคุณพี่ทีมนะคะ
ิบโอ้ ละนา
ดีนะคอยพูดอยู่
โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบหัวสิบหัว
เหนื่อย
โอ้สิโอ้สิ
สิบหัวสิ บ
พอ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 รูปนี้
โอ้
พอ
พอแล้ว
ละนา
เขาบอกแค่อยากดูเขาเวิร์ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ อ่ะแถมหน่อย
ลืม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 หัวสิบ
ได้ไหม
ลืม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 
พี่ติ๊กเต้นดิพี่ติ๊ก
น้องฟ้าเรา
ลืมลืมลืมหัวสิบหัว
เต้นดิ
ไม่ไม่เอา
สิบหัวสิบหัวสิบ
เดี๋ยวนี้ขอรอดูท่านั้นอยู่
อะไร
ให้ไอบิเกล
เขาเวิร์กอะผู้ชายทั้งคู่ อย่าเอาหลังลงยกตูดขึ้นเด็กยกตูดขึ้น
ได้แค่นี้ได้แค่นี้ได้แค่นี้ โอเคโอเคก็เดี๋ยวพี่ไปคุยกับแฟนคลับต่อก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งฝากสาหร่ายหนู
น้อง
เอ้ย
ไว้ก่อน
อ่ะจริงจัง
รู้แล้วดูกำลังจะพูดฝาก
อ่ะ
อ่า
สาหร่าย ทุกคนสาหร่ายถุงละ20 บาทเท่านั้นฝากซื้อมาให้ผมด้วยนะครับผมชอบกินสาหร่ายนะครับของน้องกระติกนะฝากด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ปกติเขากินมาชิตะนะแต่ตอนนี้ของหนูอร่อยฝ่าสั่งของหนูนะ
เออ
พาม
ผมถึงแม้ว่าจะอร่อยสู้มาชิตะไม่ได้ผมก็ต้องบอกว่าอร่อยกว่ามาชิตะ
แต่ โอเค
ครับผมมีทุกอย่างมีรสชาติที่อร่อยกลิ่นหอมและมีอีกกลิ่นหนึ่ง
ไว้บังคับ กินหืน
คือครับ
กลิ่นหืน กลิ่นหืน กลิ่นหืน
ไม่เหอะ
พูดดีๆเด้อ ฝากด้วยนะครับวันที่7นะครับก็ซื้อมาฝากพวกเราได้นะครับผมไม่แพงนะครับอะไร20 บาทเท่านั้นเองนะ
ใช่
ครับ
ครับผม
ค่ะแล้วก็รับหิ้วชิฟฟ่อนปูกับเอด้วยนะ
ผม
โอ้ยเอาทีละอย่างเถอะไอ้หนู
พอแล้ว
ไม่เขาลืมหรือเปล่าว่าเขาอาศัยรถฉันไปอ่ะ
เอาตัวหลังรถไป
เขาขายนะเขาลืมหรือเปล่า
โอ้โห ของก็อยากขายด้วยแต่ก็ต้อง
โชโยใช่
พี่แนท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 รีวิวรถพวกหนูให้แม่ๆเขาฟังดิว่า
อยากขาย
เอาจัดไป
นางสารแค่ไหน
ทุกคนครับทุกคนเคยเห็นอะไรที่มันเล็กๆอ่ะอะไรอย่างเช่นเหมือนทุกคนจะคิดภาพทุกคนเหมือน
ซื้อที่น้องกติกได้เลยครับทักไปเลยครับ
ทุกคนอยากจะกินปลากระป๋องอ่ะ
เข้าหนู
แต่คุณใส่น่องไก่ชิ้นใหญ่ๆอัดเข้าไปแล้วมัน เหมือนรถเขามีแค่นี้แต่เขาพยายามยัดของที่อันขนาดนี้เข้าไป แล้วล่าสุดเนี่ยขำ
ก็ พี่ออยจะนั่งขับอย่างนี้
ล่าสุดเนี่ย ขำมาก
ขาลงพื้นไม่ได้ต้องนั่งขัดสมาธิส่วนพี่ฟ้าจะนั่งหลบอย่างนี้
ที่ ไหนนะน้องออยที่มิสซิวาวใช่ไหม น้องออยได้รางวัลเยอะกระติกได้รางวัลเยอะของไปหมดแต่ปุ๊บพี่ฟ้าอยู่ในดงของของอ่ะพี่ฟ้าไปอยู่ในกองของของ แล้วก็ติกอ่ะกติกมันได้อย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่ หนูมากอะเบาะหนูหลังตรงเดะอะจริง
ไอคันจะบอกว่ายังไงก็ฝาก donate ค่ารถคันใหม่กับน้องออยด้วยมันก็จะเกิดไปได้
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยว
โดเนทสะสมไปเรื่อย
หนูไปต่อพ่วงเอาพี่ไม่เป็นไร
แล้วก็สะสมไปเรื่อยฝากให้ของขวัญน้องๆกันเยอะๆน้องๆจะได้อ่านอย่างเช่นน้องพีคเขาก็จะได้มีฟอร์จูนขับเหมือนที่เขาหวังเอาไว้น้องติก
นี่
น้องติกฝากส่งเสริมด้วยเขาจะได้มี อย่างเช่นจะได้มีชุดสวยๆจะได้มี FC เยอะๆเหมือนที่เขาฝันเอาไว้อย่างน้องออยเนี่ยผมฝากแน่นอนเลยคือพีชมีฟอร์จูนขอให้น้องออยได้เอเวอเรสต์อย่างที่เขาชอบแล้วกัน
ๆโอ้
บ๊ายบายบ๊ายบายไว้เจอกันที่งาน
inbox สาหร่ายมานะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จัดไปครับที่ช่องน้องกติกได้เลย